สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันเสาร์ครับตรงกับวันที่8มกราคมพุทธศักราช2565เห็นข่าวคราววันนี้แล้ว นอนแผ่สองสลึงเลยครับ เกี่ยวกับเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บไอ้โควิด -19 มันมาแรงจริงๆนะครับ โอมิครอนมาแรงจริงๆ กระทรวงสาธารณสุขเขาเตือนภัยด่วนขั้น 4 ครับงดเสี่ยง งดดื่มในร้านงดเดินทางสบคเขาปรับสู้โอมิครอน ยืนยันยังไม่มีล็อกดาวน์นะครับตอนนี้ ชลบุรีนี่ป่วยแรงเลยป่วยพุ่งแรงแซงกรุงเทพ ที่ชุมแพป่วนคลัสเตอร์ ตั้งเป้ามกราจะฉีดวัคซีนให้ได้10 ล้านโดส วันนี้สื่อมวลชนหลายแขนงได้ลงข่าวเกี่ยวกับเรื่อง โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน เตือนภัยยกระดับระดับ 4 แล้วนะครับท่านผู้ชม แต่รัฐบาลยังปากแข็งอยู่ว่าไม่ล็อกดาวน์ ไม่ล็อกดาวน์ พื้นที่สีส้มเขาประกาศไปแล้วกี่จังหวัด เขาห้ามซดเหล้าครับ ห้ามซดเหล้า ตอนนี้ดาราศิลปินต่างๆ พาเลทกันติดเชื้อโอมิครอนกันละนาวเลยครับท่านผู้ชม เตือนภัยระดับ 4 ยอดทะลักครับรับมือโอมิครอน เรียกว่า ให้ท่านทั้งหลายชะลอการเดินทางไว้ก่อน งดรวมกลุ่มงดประชุมงดคุยกันงดกินเหล้ากัน ปรากฏว่านักท่องเที่ยวเนี่ย โอดครับเวลานี้เหมือนถูกฝังทั้งเป็น ธุรกิจท่องเที่ยวไปไม่ได้เลยไปไม่เป็นเลยแล้วตอนนี้ เพราะไม่ปิดประเทศก็เหมือนปิดประเทศ เอาละเรื่องนั้นเอาไว้กันทีหลัง แต่เรื่องที่จะเตือนกันตอนนี้คือโอมิครอนอย่าไปดูถูกดูแคลน ว่าโอมิครอนมันไม่สามารถจะเอาชีวิตได้เป็นไอ้โรคกระจอกเป็นไอ้ไวรัสกระจอกไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ผมจะอ่านเรื่องนี้ให้ฟัง ก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหญ่ วันนี้ขึ้นหัวว่าประยุทธ์ทรุดโทรม ระดมฝ่ายขวาสู้ ฝ่ายขวาพวกไหนจะมาสู้ร่วมกับประยุทธ์รอสักครู่ รอสักครู่ หมอโรงพยาบาลรามาแนะนำอย่างนี้ครับท่านผู้ชมโรคโอมิครอนมาก่อน โอมิครอนโรคสำคัญซึ่งเป็นตายร้ายดีไม่รู้ติดแป๊บเดียว 3,000 4,000 คนแล้วในสหรัฐอเมริกาโอ้โห มา มากมายก่ายกองแทบไม่น่าเชื่อในยุโรปในอังกฤษในฝรั่งเศสแทบไม่น่าเชื่อ มันติดง่ายครับโรคนี้เผยแพร่ง่ายแพร่เชื้อง่าย หมอโรงพยาบาลรามาแนะนำอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้ออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากซ้อนกัน2ชั้นแนบสนิท ทุกครั้งที่ออกจากบ้านเลยนะครับ และห้ามถอดออกเด็ดขาด อาจารย์บอกว่ายอดคนที่ติดเชื้อแล้วแต่ไม่ออกอาการ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีจำนวนสูงมากมายขนาดนี้ คุณหมอบอกว่ามันน่ากลัวแล้วล่ะทีนี้ เวลาเราเดินสวนกับคนอื่น ที่ไม่ออกอาการ สามารถเจอได้ทั่วไปตามห้างตามตลาดตามท้องถนนตามอาคารสำนักงานตามรถโดยสารโดยที่เราไม่ทันระวังตัว เพราะด้วยความไม่รู้หรือประมาทคิดว่าไม่เป็นไรหรอก คิดผิดครับ คุณหมอบอกคิดผิด จะบอกว่าไม่จำเป็นอย่าไปพบกับใครนอกบ้าน นะถ้าไม่จำเป็นอย่าไปพบใครนอกบ้านและห้ามคนนอกครอบครัวเข้ามาในบ้าน ห้ามเด็ดขาดอันนี้ขอเลยครับท่านผู้ชม ไม่ต้องนัดให้ใครมาหาที่บ้าน ระบบของโรงพยาบาลที่ช่วยเหลือโควิดมันแน่นแล้วตอนนี้ แทบจะทะลักอยู่แล้วเพราะป่วยวันละพัน 2,000 3,000นี่วันนี้จะขึ้นอีกกี่พันไม่รู้ ถ้าทุกคนไม่ให้ความร่วมมือตามคำแนะนำ จะเกิดการสูญเสียที่มหาศาลอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นี่คุณหมอที่โรงพยาบาลรามาเตือนมาอย่างนี้ ต้องร่วมกัน ต้องร่วมใจกันสถานการณ์ตอนนี้หนักขึ้นกว่าเดิม คำแนะนำในโรงพยาบาลกักกันเราสามารถนำไปใช้ที่บ้านได้นะครับ ยาที่ดำเนินการในโรงพยาบาลกักกันคือ 1. วิตามินซี 1,000 2. วิตามินอี และเวลา 10 โมงถึง 11 โมงเช้าเนี่ยให้นั่งตากแดดสัก10 25 สัก 15-20 นาที อาหารเนี่ยไข่ต้องกินทุกวันแนะนำนะครับหมอแนะนำ และเราต้องพักผ่อนนอนหลับอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง ทุกวันเนี่ยเราดื่มน้ำประมาณสักลิตรครึ่งถึง2 ลิตร อาหารทุกมื้อต้องทานแบบร้อนๆอาหารเย็นอย่าไปทานอาหารเย็นไม่ใช่หมายว่ามื้อเย็นอาหารที่มันไม่ร้อนนะอย่าไปทาน นี่คือสิ่งที่ เราทำในโรงพยาบาลเพื่อเสริมสร้างระบบ ภูมิคุ้มกัน โปรดทราบ pH ของโควิด -19 อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 8.5 ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเพื่อกำจัดไวรัสคือการกินอาหารที่มีฤทธิ์เป็นด่าง และเป็นกรดมากกว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เช่นต้องกินอะไร สับปะรด มะนาวเขียว มะนาวเหลืองส้มโอ ส้มมังคุด มะปราง คุณรู้ได้ยังไงว่าคุณติดเชื้อโคโรนาไวรัสพันธุ์ใหม่ ฟังให้ดีนะครับ ถ้าคุณติดเชื้อ 1มันจะคันคอ 2มันจะคอแห้ง 3อาการไอแห้งๆ 4อุณหภูมิร่างกายจะสูง 5หายใจถี่ 6สูญเสีย เขาเรียกอะไรการสูญเสียกลิ่นคือดมกลิ่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย ก่อนที่ไวรัสจะติดเชื้อในปอด น้ำอุ่นผสมน้ำมะนาวอันนี้กำจัดไวรัสได้ อย่าเก็บข้อมูลที่ผมคุย อย่าเก็บไว้ส่งให้ทุกคนในครอบครัวครับท่านผู้ชม ส่งให้ทุกคนในครอบครัวได้รับรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่น้องไทย น่าเป็นห่วงมากครับ น่าเป็นห่วงมากใครที่ยังไม่ฉีดวัคซีนไปฉีดซะเข็ม2เอาอยู่ไหมหมอบอกเอาไม่อยู่ เพราะภูมิต้านทานมันหดไปเป็นสารวันเตี้ยลงก็ต้องไปบูตเข็ม3หรือว่าท่านที่รับประทานเบต้ากลูแคนที่ผมแนะนำอยู่ดีครับ ดีมากเบต้ากลูแคนมันสร้างภูมิต้านทานได้ในตำรามันบอกว่าป้องกันและรักษาอย่างเช่นตำราที่ผมเอามาบอกประจำก็คือตำราของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันชัดเจนจากผลการวิจัยของมหาลัยหลายแห่ง ในต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาในยุโรปในออสเตรเลียในญี่ปุ่นเขายืนยันชัดเจนว่า สารสกัดจากเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกมันสร้างภูมิต้านทานได้นอกจากสร้างภูมิต้านทานได้แล้วมันสามารถจะฆ่าเชื้อไวรัสลาปรสิตได้ ตามตำราที่เขาทำการวิจัย ตามตำราที่ทำการวิจัยเพราะอะไร เพราะว่ามันสามารถที่จะ ไปสร้าง macrophage อะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะ อะไรครับเพื่อที่จะสร้างเซลล์เพชฌฆาต เซลล์เพชฌฆาต ไอ้เซลล์เพชฌฆาตที่ท่านรับประทานเบต้ากลูแคนเนี่ย มันสามารถที่จะ นะฆ่าเชื้อโรคโดยไม่จำเป็นต้องเห็นมาก่อน และไม่เฉพาะเจาะจงเชื้อโรคตัวใดตัวหนึ่งคือทำลายแบบไม่เลือกหน้าไม่เลือก DNA นะถือว่าเชื้อโรคผู้นี้คือผู้บุกรุกครับ ชัดเจนครับผมอ่านจากตำราของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขในหน้าที่61นะครับ เอาแค่นี้ทีนี้ถ้าท่านสนใจเกี่ยวกับเบต้ากลูแคนข้างล่างนะที่จอข้างล่างที่ผมพูดเนี่ยมันจะมีหมายเลขโทรศัพท์อยู่2หมายเลขท่านลอง add ไลน์ดู add ไลน์แล้วก็ ไลน์ไปคุยกับเขา ตอนนี้โปรโมชั่นของศูนย์สุขภาพเบต้าวันเจ้าของเบต้ากลูแคนสารสกัดจากยีสต์ขนมปังสั่งจากอเมริกาชนิดเข้มข้น มีโปรพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับ อ่ะเอาแค่นี้ท่านผู้ชมเอาแค่นี้ทีนี้ขึ้นเรื่องนี้ ประยุทธ์ทรุดโทรมระดมฝ่ายขวาสู้ เพราะฝ่ายขวาเนี่ย จะต้องสู้เพื่อประยุทธ์ มันกลายเป็นศึกชิงอำนาจของ ฝ่ายขวาที่จะคงไว้ซึ่งระบอบประยุทธ์ เริ่มแล้วครับ สงครามเริ่มแล้วระหว่างสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งอนุรักษ์นิยมคือฝ่ายขวาฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายประชาธิปไตยก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลเสรีรวมไทยหรือแม้กระทั่งพรรคใหม่ที่ผมกำลังจัดตั้งอยู่นั่นก็คือพรรครวมใจไทย รวมใจไทยคุณธรรมนำการเมือง ยึดหลักประชาธิปไตยยึดหลักเรื่องปากท้องวันหลังว่างๆจะคุยให้ฟังแต่ตอนนี้มันกำลังก่อร่างสร้างตัวยังไม่เป็นพรรคกำลังจะจัดประชุมใหญ่ในวันที่ 23 มกราคมที่กรุงเทพมหานครและหลังจากนั้นขบวนการในการขอจัดตั้งพรรคของกกต.มันก็จะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆคาดว่าน่าจะทันการเลือกตั้ง ทีนี้ มันมีข่าวใหม่มาอย่างนี้กปปส.หรือกลุ่มนกหวีด ก้าวต่อไปเขาบอกว่า4แกนนำจะสร้างพรรคขวาใหม่ ชื่อพรรคขวาใหม่ เป็นภารกิจที่จะหนุนลุงตู่ครับ หลังจากศาลอาญาพิจารณาพิพากษาจำคุกแกนนำกปปส.รวม 26 คนเป็นเวลาตั้งแต่ 4 เดือนไปยัน 9 ปี 24 เดือน และไม่อนุญาตให้ประกันตัว 8 แกนนำ ส่งผลให้พวกเขาถูกส่งเข้าไปยัดสังเต อย่างที่เป็นข่าวเมื่อต้นเดือนที่แล้ว คือพรรคการเมืองทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ยตอนนี้เคลื่อนไหวกันคึกคัก ในปีนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เชื่อกันว่าการเมืองจะร้อนแรง โดยปรากฏชื่อของอดีตแกนนำนกหวีดคือกปปส.ในหลายมิติทางการเมือง และหลายคนก็วิเคราะห์ว่า พวกนี้จะต้องรวมตัวกันเป็นพรรคการเมือง เขาจะใช้ชื่อว่าพรรคขวาใหม่ครับ พรรคขวาใหม่ที่จะมาต่อกรกับกระแสพรรคซ้ายใหม่ ซึ่งพรรคซ้ายใหม่ เขาบอกว่าพรรคซ้ายใหม่ก็คือก้าวไกล ก้าวอะไรนั่นแหละเพื่อไทยที่จริงมันไม่ใช่หรอกครับ เขาไม่ใช่เป็นซ้าย อย่างผมก็ไม่ใช่เป็นซ้าย ผมเป็นพรรคที่หรือเป็นคนที่เชิดชูในระบอบประชาธิปไตยสากลประชาธิปไตยเสรี ฉะนั้นอย่าไปบอกเขาเป็นซ้าย ซ้ายก็คือคอมมิวนิสต์ซ้ายก็คือสังคมนิยมมันไม่ใช่ แต่คุณจะตั้งพรรคขวาใหม่ก็เชิญเรื่องของคุณ เรื่องของคุณ ซึ่งเวลานี้ หลายคนก็อยู่ในคุกหลายคนก็ต้องคำพิพากษาหลายคนก็มีปัญหาหลังจากศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยเมื่อวันที่8 ธันวาคม 64 ฉะนั้น หลายคนก็แยกย้ายกันไป เป็นพรรคไทยภักดีของหมอวรงค์นี่ก็ขวาจัดพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็ขวาจัด และถาวรเสนเนียมก็เวลานี้กำลังกักอยู่ว่าจะไปอยู่พรรคไหนอยู่ประชาธิปัตย์หรือยังไงหรือไม่อยู่ แต่ข่าวล่าสุดเขาบอกว่าไปแล้วอาจจะไปอยู่พรรคขวาใหม่ ร่วมกับพรรคพวกขบวนการขวาจัด นะขบวนการขวาจัดที่จะมาตั้งพรรคชื่อพรรคว่าขวาใหม่ ทีนี้ไอ้พรรคการเมืองทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมฟังจากสำนักข่าว BBC เขาไปสัมภาษณ์นะไม่ใช่มาพูดโมเมหรือว่ามโนเอา สำนักข่าว BBC ของประเทศไทย เขาบอกอดีตสสสงขลา7สมัย ที่ชื่อถาวรเสนเนียมเนี่ย เขายังไม่รู้จะตัดสินใจไปที่ไหนแต่เขาเล่นการเมืองแน่นอน นะพรรคฝาใหม่นี่แหละ ทีนี้มีหลายคนก็ไปอยู่ไทยภักดีเขาหมอวรงค์ แต่นายถาวรเสนเนียมเขาบอกว่าเขายังระมัดระวังตัวในการที่จะคุยหรือตอบคำถามทางการเมืองเพราะเวลานี้ก็ยังไม่แน่ ส่วนรวมพลังประชาชาติไทยของ ลุงกำนันสุเทพ เขาก็ประกาศแล้วว่าตัวเขาเป็นพรรคประสบกนิกร เขาก็มีวิธีขับเคลื่อนของเขาก็เป็นขาใหญ่ของพรรคขวาใหม่ พรรคขวาจัดว่างั้นเถอะ ที่เขาเรียกว่าพรรคขวาใหม่ที่เขาจะตั้งชื่อนี้ ฉะนั้นพรรคฝ่ายขวาเนี่ยมันก็มีหลายพรรคด้วยกัน มีหลายพรรคด้วยกันอย่างที่ผมบอกไว้ มีหลายพรรคด้วยกัน นะที่เขายืนหยัดเขาบอกว่าเขาเป็นพรรคขวาใหม่ ทีนี้ เขาบอกเขาต้องสู้เพราะเห็นข่าวว่าเพื่อไทยแลนด์สไลด์ มีคนเขาวิเคราะห์กับท่านผู้ชมว่าแลนด์สไลด์ยังไง สุดท้ายเพื่อไทยก็แพ้ถ้าไม่ไปรวมกับพลังประชารัฐ แต่ทีนี้ เขามีดีลลับกันหรือเปล่ากับธรรมนัสเลขาพลังประชารัฐว่าหลังจากเลือกตั้งสองพรรคเนี่ยเขาจะรวมกันตั้งรัฐบาล เป็นข่าวหนาหูมานานเป็นเดือนเดือนเป็นหลายเดือนตั้งแต่ปีที่แล้ว จนหลายคนบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้โนขนมจีนผสมน้ำยาเฮ้ยแต่มันเป็นไปได้ หรือจะเป็นไปไม่ได้ แต่เอาละ พรรคพลังประชารัฐคือขวาจัด พรรคเพื่อไทยคือประชาธิปไตยสากลประชาธิปไตยเสรีหรือที่ฝ่ายนู้นเขาเรียกว่าเป็นพรรคฝ่ายซ้ายเหมือนกับก้าวไกล นะ ที่ทำอย่างเดียวเรื่องสถาบัน เพื่อไทยเขาก็หมายมั่นปั้นมือว่ายังไงเลือกตั้งคราวนี้เขาต้องได้253เสียง ต้องแข่งกับพลังประชารัฐในบริบท ในการเลือกตั้งต้องแข่งกัน ทีนี้พลังประชารัฐเนี่ย สมมุติมันจะได้น้อย น้อยกว่าเพื่อไทยเพื่อไทยเขาได้253เสียงพลังประชารัฐอาจจะได้น้อยกว่าแต่เขามีไอ้250คนน่ะ สภาหัวดอรอออเดอร์นั่นแหละ250 คนสภาปรสิตสภาหัวดอรอออเดอร์ เวลาจะเลือกนายกเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรมันมี500ใช่ไหม ไอ้พวก500 คนเนี่ย ถ้ารวมกับสภาสูงสภาวุฒิสมาชิกก็เท่ากับ700 750 750ก็ต้องไปนั่งชูคอในเขาเรียกการประชุมรัฐสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีเหมือนคราวที่แล้ว คนนอกก็เป็นได้ อาศัยรัฐธรรมนูญที่ดีไซน์มาเพื่อตัวเองอาศัยรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ในบทเฉพาะกาล 50% ของ750ของสมาชิกรัฐสภาคือ376เสียง สมมุติว่า พรรคเพื่อไทยได้เกินกึ่งหนึ่งคือ253เสียง ก็ต้องหามาผสมอีก123เสียง ถามว่า123เสียงเสรีรวมไทยจะได้สักกี่เสียงเมื่อ มันเป็นการเลือกตั้งบัตร2ใบ ก็เสียวๆกันอยู่ เสียวๆกันอยู่คราวที่แล้วได้มา 700,000 เสียงได้สสมา10คน จะได้สักกี่เสียงจะเอาสัก50เสียงต้องได้สสกี่คน เหนื่อยเหมือนกัน หรือว่าก้าวไกลจะได้กี่เสียงเห็นคุณบอกกันแลนสไลด์แลนสไลด์แต่ระบอบการปกครองแบบนี้เนี่ย ในต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่ได้สนใจชื่อเสียงพรรคเว้นแต่ในเมืองคนอาจจะรู้จักก้าวไกลแต่ในต่างจังหวัดมาเป็นระบบอุปถัมภ์ คุณอะไรต่ออะไรก็รู้หมดธนาธรก็รู้ เลขาธิการพรรคคุณทิมคุณอะไรรู้หมด คือเขาบอกทำไมใช้กล้วยไม่ใช้สวนกล้วยหรือไม่ใช้กล้วยไม่ใช้เงินไม่ทองเข้าไปซื้อเสียงไม่มีทาง ไม่มีทาง แต่พรรคนี้เขาก็เป็นพรรคอุดมการณ์ ต้องตัดใจ เหมือนกับผมทำพรรครวมใจไทยผมตัดใจ ไม่ขนเงินมาซื้อเสียงไม่ง้อเจ้าสัว ไม่ต้องมาแบเงินมาสิมาสิเดี๋ยวผมได้สสกันมาหลายคนผมจะอุดหนุนท่านผมจะยืนเคียงข้างท่านไม่มีครับ ไอ้คนคนนี้ไม่มีทางไม่ต้องมาให้ผมผมประกาศกลางจอหลายรายการแล้วแม้กระทั่งกลางจอรายการข่าวทะลุไมค์ว่าผมไม่ขอเป็นขี้ข้าเจ้าสัวได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแล้วแต่พี่น้องประชาชนจะใช้บริการผม เหมือนกันกับพรรคก้าวไกลผมก็มาจากอนาคตใหม่ เริ่มตรงนั้นแต่ก็โดนถีบตกน้ำทั้งที่ได้ 71,000 เสียง ตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่มันถีบผมตกน้ำเอาไอ้คน 40,000 30,000 50,000 มาเป็นสสอย่างไพบูลย์อย่างอะไรเต้หรืออะไรพวกนี้ได้คะแนนไม่เท่าผมหรอกพวกนี้คะแนนน้อยกว่าผมทั้งนั้น แต่มันได้เป็นสสเพราะต้องการจะสนับสนุนให้ประยุทธ์ที่เสียงปริ่มน้ำเป็นนายกนี่คือระบอบสากกระเบือไง ระบอบที่มันไม่เป็นระบอบที่ฝรั่งมังค่าเขาหัวเราะกันงอ ฉะนั้น ถ้าพรรคเพื่อไทยได้253คือเกินกึ่งกึ่งหนึ่งคือ500เสียงได้253หมายความว่าเกินกึ่งหนึ่งไป3เสียง จะต้องหามาผสมอีก123ถามว่าเสรีรวมไทยก็ดีก้าวไกลก็ดีหรือพรรคพวกผมก็ดีมันจะได้สักกี่เสียงไม่รู้รวมกันแล้วมันจะได้123เสียง อยากให้มันได้ไหมอยากให้ได้ก็ต้องลงคะแนนให้พวกผม เพื่อไทยอาจจะได้ไม่ถึงเพราะเพื่อไทยเนี่ยโอเคทางอีสานเพียบเหนือเพียบแต่ทางใต้ ไม่เคยได้สสภาคกลางก็แหว่ง กรุงเทพก็แหว่งครับ ฉะนั้นโอกาสจะแลนสไลด์ทั้งประเทศเนี่ยค่อนข้างยาก นี่คือฝ่ายประชาธิปไตยที่เขาเรียกว่าฝ่ายซ้าย ที่จริงเราไม่ใช่ฝ่ายซ้าย แต่ฝ่ายขวาตกขอบเนี่ย มีประชาธิปัตย์มีภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาพรรคกล้าพรรคสี่กุมารพรรคหมอวรงค์และพรรคใหม่ที่จะตั้งคือพรรคฝ่ายขวาของกกปสหรือพวกนกหวีด หรือแม้กระทั่งไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย ซึ่งก็ยังไม่รู้จะหันเหไปทางไหนไปขวาจัดหรือเปล่าหรือ อาจจะไม่กล้ามาผสมกับเพื่อไทยแต่ผมค่อนข้างว่าจะอยู่กับผู้มีอำนาจ ผมคิดของผมอย่างนี้คิดคนเดียวนะอาจจะคิดผิดก็ได้หรือคิดถูกก็ได้ตามดูกัน ฉะนั้นซีกประชาธิปไตยเนี่ย เราคงฝันหวานยากเหมือนกัน แต่ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ช่วยกันจริงๆไปลงคะแนนพรรคเดียวก็ไม่ได้เพราะบางคนในอีสานในเหนือเนี่ย ไม่ใช่เขาชอบเพื่อไทยทุกคนนะ ไม่ใช่เขาชอบทุกคน ไม่ใช่เขาชอบทักษิณทุกคน บางคนเขาก็บอกเฮ้ยไม่เอาแล้วเพื่อไทยเขาเอาก้าวไกลบางคนไม่เอาทั้งก้าวไกล นะเพราะว่า เขามีปัญหาเรื่องสถาบันเขาอาจจะไม่เอาก้าวไกลไม่เอา เพื่อไทยเขาอาจจะเฮ้ยเสรีรวมไทยเสรีเตมียเวทเสรีพิสุทธิ์นี่แหละสุดยอดหรือว่าเขาเอาไอ้คนอย่างบุญรวีก็ได้ เพราะเป็นปากเสียงกับพี่น้องประชาชนยืนเคียงข้างประชาชนก็มีของแถมได้มันเป็นของแถมมาพรรคผมเนี่ย <laughs> ของแถมครับคือพรรครวมใจไทยจำชื่อไว้ผมอาจตั้งใจส่ง400เขต เดี๋ยวให้มันเป็นพรรคก่อนตั้งใจส่ง400เขตอาจจะส่งไม่ถึงอะไรต่างๆก็อีกเรื่องนึงแต่จำชื่อพรรคไว้มันมีบัตร2ใบใบหนึ่งเลือกสสในเขตใบหนึ่งไม่ต้องไปง้อ ว่าบุญรวีจะส่งสสรวมใจไทยทุกเขตหรือไม่ แล้วเข้าคูหาเลือกพรรคการเมืองเลือกรวมใจไทยเป็นของแถมเป็นของแถม ต้องรวมกันสู้ครับผมถึงบอกว่าสโลแกนผมคือกอดคอกันสู้ ทีนี้ ผมดูนิด้าโพล เขาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยแลนสไลด์ก็จริงอันดับหนึ่ง แต่ดูแล้ว 22.50% ไม่ถึงกึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำ จะได้เฉพาะอีสานกับเหนือฉะนั้นภาคอื่นเนี่ย ค่อนข้างลำบากเพราะไม่เคยได้สสมาก่อนเลยได้ก็ได้นิดหน่อยนานแล้ว ถ้าพรรคพลังประชารัฐได้แค่150ที่นั่ง เพื่อไทยได้253เอ้าให้มันได้253แต่พลังประชารัฐได้แค่150ที่นั่ง ไปบวกกับสวอีก250เท่ากับ400ที่นั่ง ชนะไหมครับ ในการประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายก ประยุทธ์ comeback ต้องเข้มแข็ง ต้องสู้กันอย่างเข้มแข็งครับ นี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวที่บุญรวีเอามาเล่าในรายการบุญรวีตีข่าววันนี้ วันนี้เล่าเรื่องนี้ครับประยุทธ์ทรุดโทรม อย่างที่สื่อบอก หลายฝ่ายระดมกำลังระดมฝ่ายขวาสู้เพื่อหนุนประยุทธ์ให้ระบอบ ประยุทธ์คงอยู่ ซึ่งไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย 100% ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยมันครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งคังคกครึ่งกบครับ เอาเลยครับลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม